ดูชัดๆน้องพีเจเหมือนใครหลังจุ๋ยวรัทยาโพสต์ถามเหมือนแม่บ้างไหม เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลนั้นหลงรักตามตามกันเมื่อน้องพีเจ ทายาทคนแรกของดีเจพุฒจุ๋ยวรัทยาได้ลืมตาดูโลกบอกเลยว่าน่ารักน่าชังสมกับการรอคอยกว่าสามปี และล่าสุดต้องบอกว่าเผลอแป๊บเดียวน้องพีเจ นั้นก็อายุครบหนึ่งขวบแล้ว แถมเป็นขวัญใจชาวเน็ตอย่างท่วมท้นโดยจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ทำบุญวันเกิดน้องพีเจครบหนึ่งขวบครับพี่พี่ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ แอท พี เจ พี เจ พิษ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูกันชัดๆน้องพีเจเหมือนใครหลังจุ๋ยวรัทยา โพสต์ถามเหมือนแม่บ้างไหม ซึ่งจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าหน้าเหมือนแม่บ้างแหละโนแอท พี เจ พี เจ พิษ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าลูกแม่หน้าเหมือนแม่มากน่ารักน่าชัง ได้ความน่ารักของแม่มาเต็มๆเหมือนตั้งแต่เกิดแล้วนะแม่คนต่อไปเหมือนแม่แน่นอน